มาถึงที่แล้วจะไม่กินก็กระไรอยู่ ก็ต้องไปที่นี่ก่อนเลย โอ้นี่มีไข่กุ้ง
ไข่กุ้งครับ
ไข่กุ้งหรือว่าไข่ปลาบินนั่นเอง
ไข่ปลาบินใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ปลาบินบ้านเราไหมฮะหรือว่าต้องเอาของญี่ปุ่นเข้ามา
บ้านเราเนี่ยครับ
อ๋อเหรอทำในนี้ได้เลยเห็นไหม
ปลาบินบ้านเรา ครับผม
แล้วบอกเลยว่าไข่เม็ดใหญ่มาก
<chuckles>
เอาล่ะมีโชยุอยู่ แต่ว่าขอยังไม่วาซาบินะขอจิ้มแบบอ่อนๆดูชิ้นดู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 มันทั้งแน่นทั้งนุ่มทั้งกรอบอยู่รวมกันแล้วหวานสะอาดมาก
ใช่ครับ <chuckles> ครับ ดูกลิ่น กลิ่นของกุ้งอ่ะ
เนี่ยสะอาดมาก
ใช่ครับ
สะอาดมากคือแบบว่า
ข้าวมันกลิ่นของทะเล
ซึ่งอันนี้เมื่อกี้ก็มีแอบคุยกันหลังไมค์ฮะหาความรู้เพิ่มเติมเหมือนกันคือก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติผมมีที่อยู่อยู่บนฝั่งอยากจะจำลองเหมือนบ่อเลี้ยงพวกกุ้งขาวกุ้งแชบ๊วยต่างๆที่คุมไผ่ยางสร้างสภาวะให้เหมือนกับทะเลจริงคุมความเค็มแบบนั้นเขาบอกก็ได้
ได้ ครับ ใช่ครับ ได้ ได้
แต่ก็ยากกุ้งมังกรเนี่ยก็ต้องการแสงสังเคราะห์จากพระอาทิตย์
ใช่ ใช่ครับ
ผ่านน้ำทะเลที่ใส
ใช่
เพื่อที่สีเขาจะได้ขึ้นด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งไปทำตรงนู้นเนี่ยต้นทุนยิ่งหนักกว่า
ยิ่งหนักกว่า
แล้วนี่คือน้ำจิ้มอะไรฮะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
นะอันนี้เป็นสูตรพิเศษ
ยังเดี๋ยวถ้าสูตรพิเศษจะมีมาอีก
อืมวาซาบิ
วาซาบิกับซีฟู้ด
อันนี้มีทั้งกุ้งมังกรเจ็ดสีซาชิมิปลาช่อนทะเลซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมได้กินผมจะได้กินแบบว่าเอาไปผัดเนาะ
ครับ
แบบผัดฉาเนื้อจะมีความแน่นมากไม่แพ้และเนี่ยกำลัง in love กับเจ้าตัวนี้อยู่ปลามงจะมีความกรุบมากพอเรารู้ถึงคุณสมบัติของวัตถุดิบต่างๆที่อยู่ในท้องทะเลบ้านเราหรืออันดามันเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเทียบกับอย่างพวกปลาญี่ปุ่นหลายๆชนิดเนี่ยมันก็ไม่แพ้เหมือนกันนะ
ไม่แพงครับ บางที บางทีร้านอาหารของเราในเมืองไทยที่เอาไปใช้ปลาช่อนทะเล ไม่ใช่ชื่อปลาช่อนทะเลใน ในเมนูของเขานะ มันเป็นชื่อญี่ปุ่นนะ คือปลาซูงิ
เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดในวงการร้านอาหารของญี่ปุ่นเองยิ่งโดยเฉพาะพวกพวก
ครับ
chain ซูชิหลายๆอย่างก็
ครับผม
import จากบ้านเราไป
ใช่ครับ
เพราะว่าบ้านเขานี่ก็ไม่พอเหมือนกันเพราะเขาเนี่ย
ใช่
ตกได้เป็นฤดู
ใช่
ส่วนอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้กุ้งมังกรผัดพริกเกลือครับ
กุ้งมังกรผัดพริกเกลือ
พริกเกลือหน้าตาแปลกๆนะครับที่นี่
อืม
<laughs> ครับ
พริกพริกเกลือดู ดูแพงมากนะ
<chuckles>
อ้าวถ้าเกิดมากินนี่บอกว่าต้องจองมาก่อนเพราะว่าเสิร์ฟวันละโต๊ะเท่านั้นนะครับหรือบางทีจะมาค้างมากางเต็นท์ก็ได้นะ
ครับ ครับ ได้ครับผม ครับผม
มีเต็นท์ให้มีอะไรให้
มีเต็นท์ให้ครับ มีเต็นท์ให้
ทุกอย่างมาตัวเปล่าได้เลย
มาตัวเปล่าได้เลยครับผม
แล้วก็มาเตรียมค้างไปเลยคืนหนึ่งกระโดดน้ำเล่นได้อะไรได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะมีมี
ใช่ครับเล่นใช่
excursion แบบออกไปเที่ยวทะเลไปอะไรอย่างงี้ไหม
เราจะมีเรือ มีเรือเราจะพาไปเที่ยวเกาะต่างๆจะมีมีครับ
มีด้วย
มีเรือไปตกปลา จะไป fishing หรือว่าจะไปเกาะ ไปเล่นน้ำที่เกาะ Coral Island ตรงนี้มี Coral Island ราชา
อือฮึ
โอ้ บอนไอแลนด์
คืออันนี้มันเป็นท่องเที่ยวเชิงธุรกิจแบบแบบขนาดย่อย
แถวนี้ ใช่ ครับ ใช่ครับประมงพื้นบ้าน
ขนาดย่อยแต่ครบครันซึ่งมันเป็นแนวคิดแบบวิถีวิถีการดำเนินธุรกิจแบบใหม่ที่
ใช่ ครับ ครับ
ที่สามารถสร้างขึ้นได้โดยที่ไม่ใช่ว่าต้องลงทุนเป็นแบบว่าเงินเป็นสิบสิบร้อยร้อยล้าน
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่
ประมาณนั้น
เห็นแบบนี้แล้วพูดได้คำเดียวครับว่า อิจฉาคุณชาคริตมากๆครับ กุ้งมังกรตัวโตๆสดๆ ที่เพาะเลี้ยงแบบถูกลักษณะนำมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารสุดพิเศษ หลากหลายเมนู ถึงกับต้องกลืนน้ำลายตามกันเลยแหละครับ
อันนี้คือเลือด lobster กินกับเลมอนโซดา มันจะเกิดเอฟเฟกต์ของความเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเหมือนเจลลี่ขึ้นมา นี่ก็คือเป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับผมเมื่อถ้าเกิดคุณทำระบบฟาร์มแพขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วมันก็อิงไปเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ generate เงินได้ทุกวัน
ใช่ครับ
generate เงินได้ทุกวันสามารถหารายได้เข้าได้ทุกวันในขณะที่คุณเองก็กำลังรอกุ้งบางส่วนของคุณนั้นโต
ครับผม
นะครับและคราวนี้เรามาพูดถึงอนาคตครับกับการที่เรากำลังมุ่งสู่การทำให้กุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยกลายเป็นภูเก็ต Rainbow Lobster แบบมี จี ไอ แบบถูกต้อง
ครับมีโลโก้
เพื่อที่ออกสู่ตลาดโลกได้แบบนี้เมื่อเรามีพันธมิตรมากๆ ต้องขออะไรบ้างครับอย่างประมงนี่เราได้มาเพราะอะไรครับ
อันนี้เรามาได้เพราะหนึ่งประมงพื้นบ้านก็ได้รู้ว่าเราเนี่ยได้ทำการพื้นที่ตรงนี้จริงทำจริง
อ๋อก็คือถ้าเรามาไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นครอบครัวที่ทำทำประมงไม่ใช่แต่เราต้องการจะทำฟาร์มนี้ขึ้นมาอ่ะคุณได้แล้วใบประมง
ครับ จงเมกไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ครับ ครับผม ไปประมงประมงก็จะส่ง
อ่าฮะ
ส่งให้เจ้าของพื้นที่ตรงนี้คือคือประมงชายฝั่งสิ่งร่วมลำน้ำอีกชั้นหนึ่งการออกเลยสิ่งร่วมลำน้ำมันจะจะเป็นตรงนี้จะมีหมุด
อีกชั้นหนึ่ง ครับ
ว่าค่าและไอ้ละติจูดตรงนี้ของเป็นพื้นที่ของใครที่ใครเลี้ยงเพาะเลี้ยง
ครับ
เราส่งเฉพาะเลี้ยงก่อนแล้วมาตรงนี้เสร็จแล้วก็ก็อยู่ไปนานไปก็เราจะมี จี เอ จี เอ พีทันทีแล้วก็กลับมา
เจพี
จี ไอ สินค้า จี ไอ เนี่ยมันต้องผ่านคณะกรรมการ
อืม
หลายหน่วยงานครับตรงตรงตรงหลายหน่วยงานก็หนึ่งหน่วยงานหนึ่งทางทางจังหวัดก่อนทางท่านผู้ว่าคือทาง องค์กรประมงชายฝั่งทางกระทรวง กระทรวง ทรัพยากรทั้งหมดหลายหน่วยงานที่เกี่ยวกับ
อืม
ที่ที่ที่ส่งตรงนี้ครับ
ครับ
ส่งเรื่องให้เป็น จี ไอ
ครับผม
แต่ใช้เวลาผมตอนนี้ทำเวลามาเกือบสามปีแล้วคิดว่าปีนี้แหละนะครับน่าจะ
อืม ใช่
ได้ตัวนี้ครับ
แต่เขาบอกว่าถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆขั้นตอนทุก step เนี่ยทางภาครัฐเนี่ยเขามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือ
ใช่ครับ
นะครับผมเราไม่ใช่ต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรเขาจะชี้ไปให้เลยว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้จะมีหนึ่ง
ใช่ ครับ
สอง สามให้เราปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรและทำได้ไม่ยาก
ใช่ครับ ครับ